แล้วต้องใช้ของวิเศษชิ้นไหน นิยายวัดป่า จะออกมาให้อ่านสักที แกก็ใจดีกับ CEO เรามั่งดิทวงทุกไลฟ์เลยอ่ะ เรียวเบียวเบื่อนะเรียวไดอารี่ของ CEO บากูเอง อ่านได้ที่ Twitter @เรียว เรียวเบียวเบื่อเขาชื่ออะไรวะแป๊บนึงเรียว official_th นะคะ จะมี Real Diary นะคะ 06 การปฏิวัติแห่งโชคชะตา ผมมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าผมหรือเธอตายจากกันไปอะไรแบบนั้น แต่เป็นตัวน้องสาวของผมที่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกเดินตามความฝันของตัวเองอย่างจริงจัง แต่ทว่าผมกลับไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำแบบนั้นได้ ผมเลยต้องปล่อยเธอไป ตัวผมมันช่างน่าสมเพชจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้ชีวิตต่อไป ก็ผมมันเป็นเพียง ก็ผมมันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรนี่ นี่แหละคือความเป็น ก็ผมมันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรนี่ นี่แหละคือความเป็นจริงของโลกใบนี้ #RealDiary #ARProject โอเค ขอ disclaimer นิดนึง ก่อนอื่นนะ ขอจริงจังแบบ seriously เลยว่ามันไม่ตลกเว้ย คือเนื้อหามันไม่เคยตลกอยู่แล้วของคุณเบียวไม่คุณเดียวเนี่ย แต่ว่าไอ้ที่บากูจะหลุดตะเกีย ปุ๊บกูเงยหน้าขึ้นไปอ่านแชทเว้ย คือบากูก็เงยหน้าขึ้นไปอ่านแชทอะ แล้วแชทมันมีแต่ผู้เหมือนไฟเซลอะนึกออกปะผู้เหมือนไฟแบบฮ่าฮ่าฮ่าอะไรผู้เหมือนไฟแบบกูจะรู้อะ ว่ากูจะหลุดคือที่อ่านไปแล้วจะหลุดไปเนี่ย มันโทษไปบนไฟเลยเนี่ยโทษแชทโทษแชทฉันไม่ได้อ่านแชทเลยอะจังหวะนั้นน่ะก็จะอ่านเฉยๆว่าแชทมันเลื่อนๆอยู่กลางสายตานึกออกปะแชทมันแบบเลื่อนอยู่ปลายสายตาปลายหางตาแล้วก็แบบหันไปแล้วก็เจอพูดไปกันแล้วแบบฮ่าฮ่า อย่างเงี้ย มันมีอะไรน่าขำขนาดนั้นนะมันมีอะไรน่าขำอ๋อขำเราเหรอโทษทีโทษทีโทษทีเหมือนคุณเรียวเคยออกมาทวิตต่อด้วยหรือเปล่านะ ว่าประมาณว่ามันเป็นชีวิตเขาจริงๆใช่คือ Real Diary ทั้งหมดนะคะกลั่นกรองออกมาจากเสี้ยวหนึ่งในหน้าชีวิตของคุณเรียวจริงๆแต่ดูจาก engage ของ Diary ของคุณเรียวในทุกๆเดือนเนี่ยเราปลื้มใจแทนนะเราใจชื้นแทนในฐานะที่แบบเขาเป็นนักเขียน ผมเป็นนักเขียน เราก็รัก CEO ด้วยเราก็รักไปหยุมหัวเข้าไปแบบเนี้ยเรารักไปเราก็แซะเข้าไปแบบเนี้ยแต่จริงๆคือเวลาพูดถึงเขานี่คือเราพูดด้วยความรักเคารพนับถือนะจริงๆจริงๆเผื่อเขาไม่เชื่อไง เขาเจออะไรมาเยอะเขาเจออะไรมาเยอะเขาผ่านอะไรมาเยอะนะแล้วก็คือ Real Diary ของเขาก็คือกลั่นกรองออกมาจาก หนึ่งใน หน้ากระดาษชีวิตของเขาจริงๆผ่านทางตัวอักษรผ่านทางนิยายของเขาผ่านทางบทเพลงที่เขาแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ Engage ดีแล้วเมื่อไหร่จะลงนิยายว่า เฮ้ยแต่จริงๆแล้ว เฮ้ยแกเราพูดได้เปล่าอ่ะ แกเรา ว่าเราแบบ เราว่าจริงๆเห็นแซวๆกันมาทุกไลฟ์เนี่ยเราว่าจริงๆมันก็เอ้ยมันอาจจะเฮ้ยแกเราอ้าวโอ้เบื้องบนเราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้อ๋อเราพูดไม่ได้อ้าเกิดอะไรขึ้นอ้า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร